สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่หยกเจ้าแม่รถบรรทุกอีกแล้วนะคะ วันนี้หยกมาพร้อมกับรถสุดพิเศษคันนี้ค่ะ เป็นของทีมงานพงันเอ็กเพลสนะคะ ก็ขอขอบพระคุณพี่โก้มากนะคะ ที่ไว้ใจให้อู่วันชัยการช่างของเราดูแลรถคันที่ 2 นี้ค่ะ ส่วนน้องคนนี้จะโฉบเฉี่ยวขนาดไหน เชิญทุกท่านไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มจากหัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะคะ บอกได้เลยว่าพรีเมียมสุดๆค่ะ เพราะเป็นงานแฮนด์เมดเกือบทั้งหมดเลยนะคะ บันไดข้างหัวเก๋งเป็นแบบเหลี่ยมงานแฮนด์เมดของอู่วันชัยการช่างค่ะ ขากระจกด้านบนก็เป็นแบบเหลี่ยมค่ะ งานแฮนด์เมดค่ะ และยังมีหมวกบังแดดด้านบนหัวรถสีดำเรียกว่าโฉบเฉี่ยวมากเลยค่ะ กันชนคันนี้นะคะ ยื่นย้ำพร้อมติดตะแกรงไฟหน้า ป้องกันเศษหินเศษดินมากระเด็นใส่ไฟของท่านค่ะ ยังไม่พอนะคะ ชายล่างกันชนแบบเหลี่ยม ซึ่งเป็นงานแฮนด์เมดของอู่วันชัยการช่างค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับน้องคนนี้ ก็จะมี แผ่นปิดน่องลายน้องปลาคาร์ฟพ่นน้ำของเรานั่นเองค่ะ น้องคนนี้นะคะ ลายเส้นถูกออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยขับขี่ปลอดภัยค้าขายร่ำรวยเฮงๆกันทุกท่านเลยค่ะ เดี๋ยวหยกพาทุกท่านไปชมสเปคกระบะคันนี้นะคะ กระบะคันนี้เป็นอลูมิเนียมรั้วสแตนเลสพื้นสแตนเลสการตกแต่งนะคะ ก็ถือว่าตกแต่งจัดเต็มด้วยสแตนเลสครอบลาย VIP ทั้งหน้าและหลังกระบะค่ะกันมอเตอร์ไซค์ด้านข้างตัวรถนะคะ ถูกออกแบบให้เป็นแบบเหลี่ยมค่ะ ซึ่งรองรับกฎหมายขนส่งที่จะถึงเร็วๆนี้ค่ะถังน้ำมันกุลายเกล็ดปลาซุ้มล้อสแตนเลสทั้งด้านหน้าและด้านหลังรถค่ะ คันนี้นะคะมีการชุบล้อและใส่ฝาครอบล้อสแตนเลสด้วยค่ะ เดี๋ยวหยกพาทุกท่านไปชมด้านท้ายตัวรถกันบ้างค่ะโฉบเฉี่ยวสวยงามด้วยไฟท้ายตัว C และสะท้อนแสงแบบใหญ่ด้านล่างไฟท้ายค่ะ และอีกทั้งยังมีกันชนท้ายนะคะ พร้อมโลโก้อู่วันชัยเพชรบุรีค่ะ แต่งเต็มขนาดนี้พรีเมียมขนาดนี้ต้องที่อู่วันชัยการช่างเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ เชื่อมั่นในคุณภาพ ขอให้เชื่อมั่นในอู่วันชัยการช่างค่ะ วันนี้หยกต้องขอลาไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ